ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางศึกษาและสะสมหลวงปู่ทวดทุกวัดทุกรุ่นนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ผมแนะนำอีกคลิปหนึ่งครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดครับ คือเหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์รุ่น2นะครับ วัดช้างให้ปี 36 นะครับ ครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญเลื่อน2รุ่น2นี้นะครับ ครับ สร้างในวาระพระไพศาลสิริรัตน์นะครับ หรือว่าหลวงพ่อสวัสดิ์อรุโณนะครับ เจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับ อดีตท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอโคกโพนะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ตั้งแต่ปีพศ 2522 ถึงพศ 2543 นะครับที่ท่านดำรงตำแหน่งนะครับ ครับท่านเลยสร้างหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ในคราววาระที่ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกนะครับ ในราชการที่นำเดิมคือพระครูอนุกูลปริยกิจนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ครับ พิมพ์เสียนโตนะครับ ครับมีหลายเนื้อนะครับ มีทั้งเนื้อทองแดงลมดำนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ ครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ ครับข้างหน้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสมาหลวงปู่ทวดเป็นนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับเป็นพิมพ์เสียนโตนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับเป็นรูปพัดยศนะครับ ครับมีข้อความเขียนว่าพระครูอนุกูลปริยกิจนะครับ สร้างในวาระวันที่ 5 ธันวานะครับ2536 นะครับ ครับเป็นรูปพัดยศนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญอนาคตไกลนะครับ เป็นเหรียญดีนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ท่านปลุกเสกที่วัดช้างให้ร่วมกับพระอาจารย์นองแห่งวัดไทรขาวนะครับ ครับ รูปแบบสวยงามนะครับเซียนแถวภาคใต้เขาเก็บกันแบบเงียบๆนะครับ อนาคตเป็นพระไกลนะครับ ครับ เป็นพุทธคุณเหมือนกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกปี 08 นะครับ ที่พระอาจารย์ทิมสร้างนะครับ คือเด่นทางด้านแคล้วคลาดนะครับ แล้วก็เลื่อนงานเลื่อนงานเลื่อนการเลื่อนงานนะครับ ครับ เหมือนกับชื่อรุ่นนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ครับ พุทธคุณที่แอบแฝงในเหรียญนี้นะครับ คือเลื่อนตำแหน่งเลื่อนงานเลื่อนการนะครับ ครับเซียนพระเขานิยมเล่นหากันนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้เป็นรุ่น2นะครับ ผมเลยอยากให้พี่น้องได้ศึกษาและสะสมนะครับ ครับเจ้าอาวาสวัดช้างให้รูปนี้นะครับ คือพระครูสวัสดิ์นะครับ ท่านก็สร้างหลวงปู่ทวดมาหลายรุ่นนะครับ รุ่นดังๆก็รุ่นปี 2524 นะครับ เหรียญรอสอ200นะครับ แล้วก็เหรียญใต้ร่มเย็นปี 26 นะครับ แล้วก็เหรียญปี 30 รุ่นทูล9นะครับ แต่ท่านจะร่วมกับพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวปลุกเสกนะครับ ครับ ท่านมรณภาพแล้วนะครับ ครับเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่มีทรงคุณค่านะครับ ถึงจะเป็นรุ่น2ของวัดช้างให้นะครับ แต่เขาก็เก็บกันครับ ผมจึงอยากให้พี่น้องทางบ้านนะครับ ได้ศึกษาและสะสมและเก็บด้วยนะครับ วิธีดูนะครับ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนี้นะครับ นิกเกิลจะเก่าหน่อยนึงนะครับ จะไม่วาวนะครับ แล้วนิกเกิลจะหนานะครับ ครับ เสมานะครับ ตัวนี้จะลึกชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ครับ นิกเกิลจะหนานะครับครับ ครับ พระพักตร์ของหลวงปู่ทวดบ่งบอกถึงความเมตตานะครับ เป็นพิมพ์เศียรโตนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเหรียญหัวโตนะครับ ครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ เป็นรูปพัดยศนะครับ ระบุด้วยนะครับ ว่าสร้างวันที่5นะครับ 5 ธันวาคม 2536 นะครับ ครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ไม่มีของเก๊ของเสริมนะครับ แต่ว่าของ มีจำนวนที่สร้างนะครับ ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ทางใต้เขาพวกเซียนทางใต้เขาเก็บเงียบกริบนะครับ เพราะว่าเขาว่าพุทธคุณเหมือนกับเหรียญรุ่นแรก เลื่อนรุ่นแรกปี 08 เลยนะครับ ครับ แล้วก็ได้พระท่านรองวัดไซขาวปลุกเสกร่วมด้วยนะครับ อนาคตจะอาจเป็นเหรียญหลักอีกรุ่นหนึ่งของวัดช้างให้นะครับ ให้พี่น้องเก็บหาได้เลยนะครับ ครับเหรียญเลื่อนนะครับ ครับ วันนี้ที่ผมลงนะครับ มี แฟนคลับนะครับ อยากให้ผมรีวิวเหรียญรุ่นนี้นะครับ พอดีผมหาเจอผมเลยเอามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ รุ่น2ปี36นะครับ ครับเก็บได้เก็บเลยนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ อนาคตไกลนะครับ ครับกับคลิปวันนี้นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี36นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ